また誰かが突然ドアを叩く。事件の予感 Welcome to in this city この街には涙は似合わないぜ。闇に潜むキーワード見つけ出そう。一人では届かない夢。君となら叶えられる。
เผื่อจะได้เอาไปให้ดูโชว์ให้คุณเพื่อนดูครับ ผมขอรบกวนหน่อย ให้เราพาแล้วช่างเถอะ ขอพอดีจะให้คนดูไปจะให้ดูด้วยตอนผมได้เตะทำเข้าได้
ติดแกน ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปว่า
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่
อัศวิน
จะยืนในตัวทำไมเนี่ย
ทำไม
ยืนใน
ใจเย็น
เต็มหัวแล้วหัวนอกเออ
พี่โรดยิงอ่ะไปเลยยิงอ่ะให้มันเข้าไปเลย
ขออนุญาตอัดให้ให้คนดูนะ
ออกมาเอ้ามันเจ็บให้อยู่นั้นน่ะ
อัศวินแข็งแรงใช่ไหม
ให้ผมอยู่ประตูหรือว่าผมอยู่นี่
อัศวินก่อเสาก่อเสาก่อเสาไว้
อ๋อ
ก่อเสาแล้วหันหลังเนี้ยหันทางนี้หันทางนี้เออ
อันนี้เหรอ
เอออย่างนั้นแหละ
เนื้อ
อาบเป็นช่างเลยครับ
ไม่โดน มันจะไปจบกันเดี๋ยวกู
รอบหน้าก็ต้องใช้กลสอง
ติดละพี่จุ้ย พี่จุ้ย
เฮ้ยแม่ต้องเหลืองมาไว้เพื่อแข่งคนละ
ขอตั้งนานเนอะ เอาคนเหลี่ยมอ่ะ เดินเดินเดิน ไม่กลัวเป็นเนี่ย
มันมีสามคนไงอยู่หลังข้างหลังน้องอ่ะ
หายแล้ว
โอ้ย
ไปกัน
ไอ้แกนมา
เฮ้ย เฮ้ยดูนี่ไอ้เบอร์แปด เดี๋ยวพ้นตาบอลมาเลย
เกมนี้เฉย
เฮ้ยเอาเอาแกนเหรอ
เอาแล้วแต่พี่เอาแต่เลยพี่
ห้าแกนมาไอ้มาใช่พี่ห้าลูกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าโกงอย่าโกง
ศูนย์เอาตั้งแต่ยิงสองแกน
ห้าลูกเลยพี่ห้าลูกเลย
สองแต้มไหม
สองวิห้าแต้มใช่ใช่
เอาตัวห้าแต้มนะ
ทีเดียวเข้านะ
ขอบคุณครับ
ชนะเอาชนะ
สี่รอเลยนะรอเจ็บเลย โดนกระบะ
อ่ามึงเนี่ย
มันขึ้นมาเลย
นั่นพี่
ไม่โดน เตะสูงเกินไปครับ
อัศวินอยู่ฝั่งไหนเนี่ย
กลางเหนือ
เอา
เลยเลยเลย
อยู่พี่
สวินยิงเข้าฝั่งนั้น
อ๋อ
ส่งดีกว่าพี่
โอเคครับ โอเค yes sir
ไปไกลนี่ เฮ้ย หาไม่เจอพี่หาไม่เจอ
หาไม่เจอหรือเธอไม่มี
แล้วก็ไปบอก
ก็วางวางแผนไว้แล้ว
ต้องเตะเข้านะพี่ตามบอก
เฮ้ยเฮ้ยแกสวิน โอ้ย อ่าอ่า ยิงบอลกันลมเนี่ย
เฮ้ยแบ่งมาต้องเปิดคนเนาะ
มามามา
เยี่ยมมาก
พอละ
เรื่องง่ายนะเดี๋ยว
พออย่างนะ สาม
ไม่ไงก็
สามแล้ว เก็บหามาเลย
อ้าวรอเฉย
โอ้โห
โอ้กันเดินลงแล้วเนอะ
ไป
ไปหลักกันเนี่ย
ผู้จบ
เหนื่อยเราโดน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 ไปตีนะ
มันมาโดนอ่ะ
ไม่โดนไม่โดนครับ ผมเชื่อครับ ผมเชื่อ
โอ้โห
ไม่โดน
ผมเป็นคนพูดตรวจสอบอย่างดีครับ ผมเป็นผู้ตรวจสอบอย่างดี
พูดอะไรเนี่ย
มามาสองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
เอาถอดเสื้อเมื่อไหร่เนี่ย
อ้าว ไม่ใส่เสื้อเลยเหรอ
ไม่ได้คุยกับตัวเองคุยกับเหนือ
อ้าว
ออกมาไกลเขาจะยิงจ่ายให้ดุไง
อ๋อ
เออ
จ้า
ยิงเข้าฝั่งนี้นะ เนี่ยเออเฮ้ยเฮ้ย
โอ้จูจู
โอ้ยห้าแต้มบาท
พี่จู พี่จูดูนี่
ไอจูวันไอจูวัน หมู่วันหมู่วันแค่ว่าห้าคนเดียวนี่เอออัศวินนี่
ก็แล้วอย่าเข้าอยู่แต่มันมาเรื่อยๆ
อัศวินเข้าไปดิ ไปอย่างนี้
อย่าตัน
อัศวินอยู่ในโกเลย ไออองเตะ
โอ้นี่ประตูไกล ไม่ได้ที่หลังดอนนะเนี่ย โอ้ยเฮ้ยใช่วะ
อัศวินเร็ว พอได้มุม
ไม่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 
ข้างหลังที่สอง
เนี่ย
อุ้ย
ไม่
ไม่
มันนี่ยานแล้วไง
ไม่เล่นเล่นเล่น ไม่
ไม่
ที่มุม
ดีได้
ขาขวางคงไปเลย
อุ้ยงาม
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย ถ้าทอมเบียร์ข้าสวีนอกขยิงเข้าอ่ะ
บอบอบอเบียร์มันเนี่ยมันเก่งเป็นอยู่เบียร์
ทอมทอมเบียร์สามแต้มสองแต้มสองแต้ม
พี่อย่าสูงอย่าสูงอย่าสูง โอ้เบียร์ทัน
อย่าลอกเลย โอ้ย เว้ยผมทุกอ่ะ เจ๊ ไม่อยากเห็นเลยวะให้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 เขาโดดไม่อยากเห็นเลยวะ
อะไรอะไร
เฮ้ย
เต็มเลย
นี่มันเป็นจังหวะ
เต็มหน้าโกะ
โอ้โหพี่
ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไม่
โอ้โหมันไม่เหนียววะ
ขึ้นมา
เหนือเอาไอ้เหนือ
พี่จูพี่ พี่จู
ไอ้ควาย
โอ้
โอ้โอ้
โอ้ โอ้ ไม่อะไรอย่างสูงจากตรงมันอ่ะ
ไอ้หมูตองเอ้ย
โอ้ รับ
เฮ้ยอ่ะพี่นี่เก่งใจนี่
รับไหนนะเลย
ทุกที่ตำปูดานี่ไปมา
อันนี้หลอกคุณจริงอ่ะ
เออจูรอกอ่ะซื้ออ่ะ
ทำไมวัดเบน
ไม่ว่าเดี๋ยวได้ได้เลยอ่ะ
ลอง
เออ
อ่าติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมาถึงวันละ
ไปรับเลยเด้อ
นี่แหละ
พี่เข้า ดิ
เอ้ดิ
โอ้
เยี่ยมมาก
จุปปีมียะเยอะ
ไอ้นี่มันตีว่ะ
เดินหลอกเลย
เดินล็อกอิ่มแต่ก็งงว่ะฮะนี่
ข้าคน
ใจ อยากกลับบ้าน เข้าพี่ ติ๊กเอ้ยนี่
ได้ปะ
ตรงตรงใต้ดีได้
เดี๋ยวเซฟฮื้อ
สวินไปในโก
เข้าไปอีก อยู่ตรงข้างโกเลยต่อต่อเสาเลย
โอ้
โอ้ย
ก่อนก่อนแล้วก่อน
โอ้ชกเกมอ่ะ
เออ
แก้มอ่ะแก้มอ่ะ
สุดยอดสุดยอด
ยา นี่ดีใจ จำได้เร็วทุกคน
เฮ้ยอย่าตายเลยเว้ย
เยี่ยมมาก พี่ชายเก่งใช่ไหมเยี่ยมอยู่ใช่ไหม
เก่งครับเก่งครับผม
ขอบคุณพี่ชาย
เฮ้ยดีดี
เอาเขาบอกว่าขอบคุณครับคนนี้ใครเขาบอกขอบคุณ
อย่าสไลด์
อ๋อ อ๋อ
พูดว่าขาดอย่างนี้ขาด
วางแล้วอ่ะ
คนเดียวก็ต้องดีกัน แต่แต่ว่าตอนนี้ก็ดีแล้วทุกคน
เฮ้ยมึงนึกว่ามีใครไปส่งมึงบ้านบ่อยๆวิน
ฮะ
วันนั้นน่ะ
ครับผมวันนี้ผมกลับเองเพราะว่าวันนี้โดนป้าวันนี้โดนป้าบ่น
เรื่องมึงเรื่องมึง
อ้าวพูดพี่บ้าด่าผมอีกแล้ว อุตส่าห์ช่วยนะ เดี๋ยวรอบหน้าไม่ไปแข่งที่เซราฮิลเลย เท่าสุดละ อ่ะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมด นี้ค่ะสำหรับความพิเศษของผมนี่คือความดีใจอย่างนี้ครับ